เอาละครับท่านผู้ชมกับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้เราจะมาดูตัวเหรียญโทเค็นครับที่เป็นเหรียญโทเค็นใหม่ล่าสุดครับณปัจจุบันนะครับเขาได้เปิดทำการ presale ให้กับเรานะครับโดยให้เราเนี่ยสามารถครอบครองเหรียญได้นั่นเองครับซึ่งตัวเหรียญครับมีชื่อว่า Shiba Shoot ครับถ้าเราดูจากทางด้านขวานะครับอันนี้ก็จะเป็น interface ในการซื้อขายนะครับระยะเวลาตรงนี้นะครับผมก็จะทำการลดลงไปเรื่อยๆครับโดยเป็นระยะเวลาการซื้อ Presale ของตัวเหรียญ ณ ปัจจุบันนะครับ ราคาเหรียญ Presale อยู่ที่หนึ่ง ชิบะชูตครับ ต่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าหก ดอลลาร์ครับ เขาจะทำการซื้อขายนะครับ จนกระทั่งตัวเหรียญที่เขาเปิดให้เราซื้อ Presale เนี่ยหมดสต็อกนั่นเองนะครับผม ซึ่งถ้าเราดูหลอดนะครับ หลอดทางสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ ก็คือหลอดตรงนี้เนี่ยมันคือเวลาตรงนี้ครับผมตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยก็คือ เก้า วันนะครับ เหลือเวลาอยู่ เก้า วัน ถ้า เก้า วันหมดนะครับ ราคานะครับของชิบะชูตเนี่ยมันจะขึ้นนะครับ จาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าหก เนี่ยอาจจะขึ้นเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็เป็นได้นะครับผม หลังจากหมด เก้า วันไปนะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงของการเปิดขาย Presale นะครับ เขาจะเปิดขายจนกว่าจะหมดตัวโทเค็นที่เขาเปิดออกมาให้เรา Presale นั่นเองครับ เราสามารถซื้อขายด้วยจาก อี ที เอช นะครับ หรือ บี เอ็น บี นะครับ หรือ ยู เอส ดี ที ก็ได้ครับ แล้วแต่เรานะครับ หรือเราจะรูดการ์ดบัตรเครดิตก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากซื้อด้วย บี เอ็น บี นะครับ เราก็กดตรงนี้เลยนะครับผม อ่า มันก็จะเป็นเหรียญ บี เอ็น บี นะครับ หรือจะซื้อด้วย อี ที เอช ก็ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือ บี เอ็น บี ก็ได้ แล้วแต่เรานะครับผม ตรงนี้นะ เราสามารถกรอกลงไปตรงนี้ได้นะครับผม อ่ะ สมมุติว่าผมอยากจะซื้อ หนึ่ง บี เอ็น บี นะครับ เราจะได้เหรียญโทเค็นณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นแปดพันสอง โทเค็นชิบะชูตนั่นเองนะครับผม อันดับของตัวเหรียญนะครับ ถ้าเราดูนะ ถ้าเราซื้อมาเนี่ย เราจะเอาไปทำอะไรใช่ไหมครับ เราจะต้องเอาไปทำการ staking นะครับผม การ staking เนี่ย ถ้าเรากดตรงนี้นะครับ นี่ ถ้าเราซื้อมานะ เราก็จะมีเปอร์เซ็นต์นะครับ ในในระบบของ pool นะครับผม เราก็เชื่อมต่อ wallet เข้าไปนะ แล้วนะครับ ระบบของ pool เนี่ยจะคำนวณเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ให้กับเรานะครับ ตามจำนวนเหรียญที่เราซื้อเข้ามานะ และเขาก็จะทำการแบ่งนะครับ ตัวเหรียญชิบะนะครับ ตรงนี้นะ อันนี้ก็คือเป็นรางวัล pool ที่จะทำการแบ่ง ณ ปัจจุบันเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันยังเยอะอยู่นะครับ น่าสนใจนะ เพราะว่าผลตอบแทนนะครับ โดยประมาณนะ ถ้าเราซื้อณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม เขาก็จะมีอัตราในการคำนวณนะครับ ก็คือรายเดือนจะเท่ากับรางวัลเปอร์เซ็นต์ต่อ สิบสอง นะครับ รายวันเนี่ยรางวัลเปอร์เซ็นต์เท่ากับหารด้วย สามร้อยหกสิบห้า วัน ประมาณนี้ครับ นี่ก็คือเอาอัตราทั้งหมดนะครับ ที่เรามีเหรียญอยู่นะครับ ที่เราซื้อมาเนี่ย และเขาก็จะแจกตามสูตรคำนวณนี้เลยละกันนะครับผม อืม เราก็สามารถกดเคลมได้ตลอดเวลาเลยนะสำหรับตัวเหรียญนะครับสำหรับ white paper นะครับ เราสามารถเข้าไปอ่านและศึกษาดูได้นะครับ white paper ตรงนี้นะว่าตัวเหรียญมีที่มาอย่างไรนะครับ ประวัติเป็นอย่างไรเราจะไปดูที่หน้าแรกกันก่อนนะครับ อ่ะสำหรับหน้าแรกนะ สิ่งที่น่าสนใจเนี่ยผมเลื่อนลงมาเลยนะครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือ roadmap นะครับผมในตรงนี้นะ ชิบะ shootout นะครับ roadmap เนี่ยก็คือ ขั้นตอนแรกนะครับก็จะทำการปล่อยให้เราซื้อ Presale ใช่ไหมครับอ่ารายชื่อเนี่ยก็จะทำการ list ตรง CoinGecko และก็ CoinMarketCap นะครับตรงนี้นะผู้ถือครองทั้งหมดเนี่ยเริ่มแรกเลยนะครับจะอยู่ประมาณ หนึ่งพัน คนเท่านั้นเองนะครับผมตรงนี้นะแล้วทีนี้นะครับผมก็จะมีการรับตัวโทเค็นเนี่ยได้จากตัว Twitter ด้วยเหมือนกันครับก็จะมีอาจจะกิจกรรมต่างๆนะครับอ่าใน community นะครับผมระยะที่สองเนี่ยก็จะเป็นผู้ถือครองเริ่มมี ห้าพัน คนแล้วนะครับผู้ถือครอง ห้าพัน คนนะครับต่อมาเนี่ยก็จะมีการแบบว่าข่าวสารนะครับร่วมกิจกรรมของ community นะครับผมในตรงนี้นะและต่อมานะครับก็จะเปิดให้เราสามารถซื้อและก็ครอบครองนะครับด้วย หมื่น คนนะอันนี้ก็จะเป็นแบบ step ต่อไปนะครับอ่า step ที่สามเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าเอาตัวโทเค็นเหรียญเนี่ยเริ่ม standby ลง list นะครับกระดานเทรดเรียบร้อยนะครับทุกคนเนี่ยก็จะสามารถครอบครองเหรียญได้ทุกคนอยู่ประมาณ หนึ่งแสน รายนะครับที่เขาครอบครองอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เปิดเข้าสู่ block chain นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น roadmap ของโทเค็นนะครับณปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ในช่วงขั้นตอนแรกนะครับที่เขาแบบทำป้ายแล้วก็วงไว้อยู่อย่างนี้นะอันนี้ก็คือเริ่มแรกนะครับขั้นตอนแรกอยู่นะปัจจุบัน Tokenomics ครับผม Tokenomics เนี่ย presale นะครับทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบล้านเหรียญโทเค็นนะครับที่จะให้เราทำการซื้อขายนะครับนี่นะตรงนี้ให้เราครอบครองกันก่อนนะครับตรงนี้นะอืมก็จะเป็นโทเค็นอยู่นะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็คือการ staking นะครับก็จะเอา สี่ร้อยสี่สิบ เหรียญนี่แหละให้กับผู้ที่ซื้อ presale นะครับก็จะเป็นรางวัล staking นั่นเองนะครับและต่อมาครับก็คือกองทุนโครงการก็คือเอาไว้ทำการผลิตแพลตฟอร์มพัฒนาแพลตฟอร์มนะครับทำ community ออกมาเรื่อยๆนะครับสภาพคล่องเนี่ยก็คือเอาไว้ดูแลรักษาศักยภาพของเหรียญนะครับผมเพื่อไม่ให้เหรียญเนี่ยราคามันร่วงนะครับผมประมาณนี้นะตลาดเนี่ยก็คือเอาไว้ทำการ list ลงกระดานเทรดนั่นเองนะครับเพิ่มเติมนะหลังจากที่เราซื้อเข้ามาอยู่ตรงนี้นะครับอ่าที่เราปล่อยขาย presale นั่นเองนะครับผมประมาณนี้แหละโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็น community อ่าตรง Telegram นะครับ Telegram เนี่ยพอเราเข้ามานะครับก็จะมีจำนวนผู้คนนะครับใน community Telegram เนี่ยอยู่ประมาณ สามพันห้าร้อยห้า member นะครับในตัวของตัวเหรียญนะณปัจจุบันเนี่ยชาวต่างชาติก็มีการซื้อแล้วก็ staking ไปนะครับตรงนี้นะเออมีบางคนก็ซื้อเยอะบางคนก็ซื้อน้อยนะครับตรงนี้นะก็จะมีการพูดคุยกันตลอดนะครับใน community ใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้ามาใน community นะครับมาพูดคุยสื่อสารกันได้นะในตรงนี้นะครับเพื่อจะได้รับไอเดียหรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับเผื่อแบบว่าซื้อเหรียญไปแล้วเหรียญไม่เข้าผิดพลาดอะไรนะครับมีแอดมินคอยตอบอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมและตรงอีกที่หนึ่งนะครับก็คือ Twitter นะครับ Twitter เนี่ยถ้าเรามาเราก็กด follow ตรงนี้เลยเพื่อรับข่าวสารตรงนี้นะครับใน Twitter เนี่ยมี follow อยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด คนนะครับอืมก็จะมีข่าวสารและก็ในเรื่องของการแจกเหรียญนะครับในตรงนี้นะเพื่อที่จะทำแบบว่ามีกิจกรรมนะครับในการแจกเหรียญให้กับเราด้วยเหมือนกันครับสำหรับชิบะชูดนั่นเองนะครับสำหรับตัวโทเค็นเนาะก็อย่าลืมนะครับเป็นเหรียญมิฟเหรียญใหม่ที่น่าสนใจอยู่ณปัจจุบันนะครับเพราะว่ารางวัล staking เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ หนึ่งพัน พันห้าร้อยสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ทำการแบบว่าเป็น pool ที่แบ่งจ่ายคนเนี่ยยังไม่ได้แบบซื้อเหรียญเยอะเท่าไหร่นะครับก็จะมีการแบ่งจ่ายโดยเปอร์เซ็นต์ที่มันเยอะหน่อยนะครับน่าสนใจนะสำหรับตัวเหรียญนี้นะครับใครที่ชอบยังไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจในการทำคลิปและก็ present ตัวเหรียญโทเค็นใหม่ที่กำลังออกมานะครับ